ที่ very good บอกเลย เนเค ขอให้เป็นเบลอีกรอบ สาธุสาธุ เดี๋ยวกูเปิดกูอยู่บ้านสาม
อยู่ด้วย เดี๋ยวกูไปเปิดบ้านกลางก็ได้
อยู่ด้วย เปิดบ้านสามไปเปิดศาลาดิ ไปเปิดศาลา อืม โอเคมีคนมีใครเปิดศาลาสวยสวย ลินว่ะ
กูเนี่ย
สวยสวยเปิดกองทองอยู่
ตัวอะไรนะ
ลินลินลิน มันวาร์ปได้ ระวังมันของแดงนะเว้ย อืม ระวังของแรงเอ้ยของแรงอะไรของแดง ได้ทูบว่ะเดี๋ยวกูไปจุดศาลาเลยกูไม่อยู่แล้ว อยู่ศาลาพี่น้องตอนนี้อยู่ศาลาพี่น้องจุดธูปอยู่ศาลาพี่น้อง บอกแล้วเจอเบล สวัสดีเบล เอามาตอกมาตอกนี่เลยมา เออวิ่งมาตอกเนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเปิดกองทองที่อื่น อะไร อะไรเยอะ เหรอ เดี๋ยวช่วย เปิดเปิดกองทองข้างหน้าให้อยู่เปิดกองนี้อยู่ ผีไปไหนอะ
วชิราวุธัง เวสสุวรรณสะคตัง
อุ้ยตกใจที่ สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย เมื่อกี้ซ้อมสะดุ้งเมื่อกี้ซ้อมสะดุ้ง ได้ตะปูอ่ะเดี๋ยวปักบ้านสามเลยกูไม่รอแล้วอ่ะ กูก็ปักแล้วกูก็สวด กูก็สวดรอกูไม่รีบ
อยู่ใกล้ๆนะไอ้ดิมระวังด้วย
แต่ พร้อมแล้วบอก พร้อมพร้อมที่ผีมา ผีมาว่ะผีพังตู้ผีอันติอันติ ไม่รู้สวดอยู่ อันติเอ้ยยูกูอิซิง ซิงยูกู อืมไม่กูอ้อมบ้านกูอ้อมบ้าน อยู่ไหนไม่รู้ ใช่เอ้ยมันอยู่ยังอยู่มันพังตู้มันพังตู้อยู่หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วบ้านสามไม่อยู่แล้ว เฮ้ย โอเคหลุดแล้วบอก สวดบ้านสามอยู่ แม่งพังตู้หมดเลย เปิด บี เค บี ป่ะ มันกดไอ้นั่นไงมันกดเบ็ดเมลไงแล้วมันก็ใส่มึงอะเมื่อกี้ ระวังมันออกดาบห้าพันนะเว้ยตีโคตรแรงไง เหรอ กูสวดบ้านสามกูชิว
ระวังใครสวดเอาเพื่อนสวด
กูชิวกูสวดบ้านสามกูชิว ห้าสิบแล้วเนี่ย โอ้เพื่อนกระจอก ตอนนี้ขอหกร้อยแต้มขึ้น
มันไปบ้านสามระวังเลย
เห็นแล้วเห็นมันวิ่งผ่านหน้าประตู ไปไหนไม่รู้อะ มาหากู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  เย้ยเอ้าอยู่บ้านสามอยู่บ้านสามผีเข้าไปบ้านสาม
ไม่มีไม่มี
ผีเข้าไปบ้านสาม ไอ้หลายใจ กูสวดบ้านสามต่อกูชิวกูชิว เฮ้ยเสียงมาอีกแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวเสียงอยู่แถวบ้านสามแต่ไม่เห็นตัว
ปีศาจยวะอารวะกา
มาอยู่บ้านสามอยู่บ้านสาม
ตังทิสวาสัพพยคาปลายิติสกสัวชราวุธังเวสวรรณสัก
นี่ตันหน้าไปทีหนึ่งน้องๆ
สัตุสาวุธังยามาทัสสนายานาวุธังเมทิสวาสัพพยคา
กูเล่นแอบมุมมืดมันจะเห็นกูปะวะเฮ้ยเฮียมันงันติ
ทยปภา สัจจะสัพพ
ชิบหายแล้ว
อารวะกานาโยปิยะ
เฮ้ย เฮ้ยมีสายสิญจน์เหรอ thank you ขอบคุณมากสายสิญจน์
ทยปภาธนา
เฮ้ยเชี่ยวิ่งทะลุสายสิญจน์ชิบหายแล้ว
สัพเพทวาปิศาจยวะอา
ซีดานเทิร์นเอ้าไม่โดนไอ้โง่เอ้ยเจอเจ็ดสิบสองอ่ะเจอเจ็ดสิบสองไปงงเลยงงเหวอเหวอเล่นโอ่งอย่าเล่นโอ่งให้น้องๆ
คัดคังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายิติ ธังเวสวรรณสักตาวุธังอรวกสาตุสาวุธังยมนัสสนยนาวุธังเมทิสวาสัพพยคาปลายิติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีหลอน
ทยปภาธนาสัจจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะ ปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายิติสักสะวชราวุธังเวสวรรณสักตาวุธังอรวกสาตุสาวุธังยมนัสสนยนาวุธังเมทิสวาสัพพยคาปลายิตินโมพุทธยปภาธนาภกสัจจะสัพเพทวาปิศาจ
ตีมันโดนเลย อยู่แถวโอ่ง ไปไหนแล้ววะ หลุดเอ้ยยังยังอยู่ยังอยู่
ปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายิติสักสะวชราวุธัง
หากว่าเธอยังผีเฟดผีเฟดระวังด้วยทุกคน ผีเฟดผีอยู่นี่ผีอยู่นี่เย้ย
ทยปภาธนาภกสัจจะ
ถ้าหากว่าผีฟังอยู่
ปิศาจยวะ ปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายิติสักสะวชราวุธังเวส
นี่ไง
แปดสิบแปดสิบ
วรรณสักตาวุธังอรวกสาตุสาวุธังยามาทัสส
ผีอยู่นี่กูจุกให้สองชั่วโมง
ยคาปลายิติ
ได้ยาวได้ยาวพูดจริงอันนี้พูดจริง
ปภาธนาภกสัจจะ
ผีตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ปิศาจยวะอารวะ
มันมันแค่ผีกองกอยโง่ๆตัวหนึ่ง
ตังทิสวาสัพพยคาปลายิติสักสะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ธังเวสวรรณสักตาวุธังอรวกสาตุสา
อยู่กูอยู่กูตรงโอ่งอยู่กูตรงโอ่ง
ทยปภาธนาภกสัจจะสัพเพทวาปิศาจยวะ
กูพามาตรงกลางกูพามาตรงกลาง
เก้าเก้าอย่างเดียว
โยปิยะ
ไอ้เบสเก้าเก้า
ยังยัง
ตังทิสวาสัพพยคาปลายิ
ผีผีไปผีเดินผีไปนู่นผีไปนู่น
เวสวรรณสัก
ผีจะไปศาลาปะวะเดี๋ยวกูดูอยู่
ตุสาวุธังยมนัสส
ผีหายอ่ะ
นาวุธังเมทิสวา
เอ้าผีหายผีหาย เดี๋ยวกูไปดูวันสามวันเท่าไหร่วะกูสวดเท่าไหร่วะกูลืมแล้ว กูได้ ได้เก้าสิบอะบ้านบ้านสามเก้าสิบสวดดูสวดดูกูสวดดู ได้ได้ไม่กลัวกูไม่กลัว กลัวไม่มา เก้าห้าเก้าห้าติดแล้วปะ ติดแล้วปะ
สาระนะ
ติดแล้วปะศาลาเท่าไหร่นะ ศาลาเท่าไหร่เพื่อน อ๋อยังยังไม่เก้าสิบใช่ปะเดี๋ยวกูไปสวดเนี่ย ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูสวดศาลาให้ สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่
สัพเพทวาปิศาจวะ
อยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเคเก้าสิบเก้าสิบสาราเก้าสิบ
คัง ยะขาปลายันติสังกัสสะวชราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอลวกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมเทสวาสัพพยขาปลายันตินโมพุทธายะ
อยู่ตุ่ม
ติดเลยติดเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวิ่งไปติดบ้านสาม
ปะกาสัจจะสัพเพทวา
แล้วก็ติดอีกเครื่องได้เลยติดอีกเครื่องเลยไว้เอาไว้ติดอีกเครื่องเดี๋ยวกูติดบ้านสาม
อยู่เพื่อน อ่าอ่า
เลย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 ติดแล้วติดแล้ว เคาะกันโหลกไปทีหนึ่งน้อง
เพื่อนกับผีอยู่ตุ่มไหน
ๆดูผู้ชายของแม่เทวัตเอ้ยอยู่หลังกูเชี่ยเชี่ยเดินติดเกิน อยู่นี่อยู่นี่
อยู่กลาง
ผีก็นิ่งอ๋อ เพื่อนมันตีไม่โดนอะอะไรของเพื่อนไว้ นี่สาดไปโดนขอโทษ นี่กำปั้นเทวดาเดี๋ยวกูจัดการเองกำปั้นอ่ะเอา กำปั้นหนึ่งอ่ะก็มาดิครับน้องๆวิ่งมาดิวิ่งมาวิ่งมามึงโดนไปตีต่อยตัดไปตีโดนไปตีทีน้องรัก อันติปะเนี่ย ดีแล้ว เวสขอเปิดกล่องก่อนไม่ได้โอ้โหเล่นไปแล้ว <laughs> วิ่งมากูมีตัน ไม่ตายไม่ตาย นี่ตีเบาได้เท่านี้แหละน้อง เพื่อน เฮ้ย กูมีแค่ยันกูมีแค่ใจ เอ้ยสี่ดานเทิร์นว่ะเจ็ดสิบสองหลงหลงหลง วางยันให้อ่ะเผื่อเล่นเปิดไปเปิดไปเดี๋ยวกูดูผีอ่ะเดี๋ยวกูดูผีอ่ะเปิดไปเปิดไป โอเคโอเค พยันว่ะสายสิญจน์ วิ่งมา กูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยันแน่ไปไป หนีก็ของจริงอะครับน้องๆกูอะของจริง มีไม้ว่ะเดี๋ยวกูเล่นไม้อะไม้หนึ่งไม้หนึ่ง หนี หนีตันหน้าตีดิเออเจ็บบอกเลยว่าเจ็บไอ้เบสพันยันไอ้ไม่ใช่เบสเบสเบสพันสายสิญจน์ได้มัน
ได้ ก่อนแล้วก่อนแล้ว
ดูผีหน่อยได้เปิดของอยู่เปิดของอยู่
อ้าวตายแล้ว
เอ้ยอ้าว ตายแล้วเหรอ
อืมกูไปต่อยแล้วตายเลย
อะไรวะ มันโดนน้ำไปสิบกว่าน้ำอะแล้วมันก็โดนไม้ไปสิบเกือบสิบไม่ถึงหรอก โดนไม้กับน้ำเยอะแล้วก็ประคำหนึ่ง บริษัทกำจัดผีมาแล้ว เย้ เหลืออีกห้าร้อยห้าห้าร้อยสี่สิบเก้าเวลจับแล้ว ดีใจว่ะ ยอด อยากเปิดหม้อละโมบแล้วนะเป็นไงเบสได้หม้อยัง สุดยอด ขอให้ได้ของทอง